สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแอดมิน Meaw Meaw นะคะ ในวันนี้ใครที่หัวร้อนในการเล่นเกมต่างๆนะคะ ก็ลองมาผ่อนคลายเล่นเกมในแบบอื่นดูบ้างนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกม Harvest Moon นะคะ ซึ่งเป็นเกมในตำนาน ไม่มีใครไม่รู้จักเกมนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการดาวน์โหลดนะคะ ว่าทำยังไงกันบ้างนะคะ เอ่อของของแอดมินเนี่ยก็จะทำเอาไว้แล้วอยู่ใน ในเว็บไซต์ของ ไอเดีย ดี นะคะ ก็ลองไปหาดาวน์โหลดกันได้เลยนะคะ เว็บไซต์ ไอเดีย ดี Shop นะจ๊ะ แล้วก็เข้ามาแล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยตรงนี้นะคะ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ย ก็จะเข้า มาลิงก์นี้นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ค่ะ ซึ่งตรงนี้แอดมินขอข้ามนะคะ จะใช้เวลาดาวน์โหลดประมาณ สอง นาที สาม นาที แต่ว่าของแอดมินเนี่ย ดาวน์โหลดไว้แล้วนะคะ ก็ของแอดมินเนี่ยจะอยู่ในไฟล์อยู่แล้ว เก็บเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เข้ามา ที่นี่เลย ของแอดมินเก็บไว้ในนี้นะคะ ก็จะได้มาอย่างนี้นะคะ เวลาดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ก็มาทำการแตกไฟล์แตกซิปกันนะคะ ตรงนี้ค่ะ ซึ่งพอเสร็จเนี่ยก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะคะ ก็เข้าเกมได้เลยค่ะ เข้าไปตรงนี้แล้วก็คลิกตรงนี้ได้เลย ก็เลือกตรงนี้นะคะ Install ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอนี้ค่ะ หน้าจอหลักนะคะ เดี๋ยวเล่นได้เลย เหมือนเกมสมัยก่อนเลย ถ้าเป็นคนในยุคก่อนก็น่าจะชอบอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นเกมที่ เกมในตำนานอะคือดังอะไม่มีใครไม่รู้จักจริงๆนะคะ
ไป
ผู้หญิงผู้ชายเล่นหมดนะคะ ก็จะถือเขาเรียกว่าอะไรแผ่นเซฟสี่เหลี่ยมๆกันทุกคนพกติดไปที่ร้านเกมนะคะ ในสมัยนั้นนะค่ะ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการเซตจอยนะคะ วิธีการเซตจอย วันนี้แอดมินใช้จอย Xbox สามหกศูนย์ ตัวนี้ในการเล่นนะคะ ซึ่งตอนนี้หน้าจอเนี่ยมันจะเป็นการบังคับด้วยคีย์บอร์ดนะคะ เนี่ยค่ะ ซึ่งมันยังเล่นจอยไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องไปเซตเราไปตั้งค่ากันก่อนนะคะ ก็โดยเข้าที่คำว่าไฟล์ตรงมุมนี้นะคะ เข้าตรงนี้ค่ะ เพื่อทำการตั้งค่าจอยนะคะ ก็เข้า Controller นะคะ ติ๊ก แล้วก็เลือก Device ให้เป็นจอย Xbox บังคับด้วยจอย Xbox นะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ปรับ type ตามที่ต้องการนะคะ แล้วก็ตั้งค่าปุ่มตามถนัดของแต่ละคนได้เลยนะคะ ว่าถนัดบังคับด้วยอนาล็อกก็บังคับด้วยอนาล็อก บังคับด้วยลูกศรก็ตั้งค่าลูกศรนะคะ ของแอดมินก็ขอเวลาตั้งค่าสักครู่นะ ก็ถือว่าอันนี้ก็ตรงอยู่แล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเริ่มกันเลยนะคะ ว่าบังคับได้จริงไหมกับเจ้าตัวนี้นะคะ ตั้งค่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน นี่ได้ปกตินะคะ เดี๋ยวก็จะเริ่มสาธิตคร่าวๆให้ดูนะคะว่าในเกมนี้ทำไมในยุคคนนั้นถึงชอบเล่นกันนะคะ ว่ามันมีอะไร มันมีอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ เราเข้าไปดูกันได้เลยนะคะ พอเข้ามาเนี่ยก็จะเจอ มันเป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มอะค่ะ ที่แบบว่าเคยมาเยี่ยมคุณปู่แล้วนะคะ ที่มีฟาร์มอยู่ในแห่งหนึ่งในแห่งนี้แล้วก็ไม่ได้มานานนะคะค่ะ แล้วทีนี้ปู่ท่านเสียก็ให้กลับมาดูแลดูแลฟาร์มนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวิธีการดูแลเขาไปได้ดีเท่าไปได้ดีขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็เริ่มจากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หัวหน้าหมู่บ้านเหรอหรืออะไรเงี้ย ก็จะมาพูดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งชื่อของเราเองก่อนว่าเราจะใช้ชื่ออะไรในเกมแล้วก็ตั้งตามแต่ที่ตัวเองถนัดได้เลย นะคะ ในรายละเอียดของเกมเนี้ยก็ลองไปศึกษากันดูได้นะ แอดมินก็ไม่ได้เก่งอะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งว่าวันเกิดเราจะให้มันเป็นวันเกิดอะไร ก็จะมีสี่ฤดูนะคะ ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็ฤดูหนาวนั่นเองนะคะ ว่าเราจะเอาไปอยู่ในฤดูไหนไหนนะคะค่ะ แอดมินเลือกเป็นฤดูนี้แล้วกันนะคะ ค่ะ พอเลือกปุ๊บแล้วก็กดตกลงได้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นการว่าให้ตั้งชื่อฟาร์ม ว่าฟาร์มของเราจะชื่อว่าอะไรนะคะ ฟาร์ม แอดมินก็ไม่ค่อยเก่งในการตั้งชื่อนะ ก็เอา มั่วๆไปก่อนละกันนะ การสาธิตเล่นๆละกันนะคะ ค่ะ โอเค พอต่อไปก็จะเป็นการตั้งชื่อหมา เราจะมีหมาด้วยนะคะ หนึ่งตัว แล้วก็จะตั้งชื่อ ชื่อว่าอะไรดีอ่ะ อ่า Meaw Meaw ค่ะ เดี๋ยวนะ จ้ะ พอตั้งเสร็จแล้วก็ ก็จะมาทวนว่าในสิ่งที่เราตั้งเนี่ย ตั้งชื่อวันเกิดฟาร์มหมาเนี่ย เราโอเคไหมนะคะ ถ้าเราโอเคเราก็กดตกลง ถ้าเราไม่โอเคเราก็เลือกอันล่างเพื่อเริ่มในการตั้งชื่อใหม่นะคะ แต่ถ้าโอเคเราก็ ก็ไปได้เลยนะคะ นี่พอเริ่มต้นก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือมันเป็นตามท้องเรื่องของเขานะคะ ก็ตามไปก่อน ก็จะมาบอกว่า คุณคิดยังไงกับฟาร์มนี้นะคะ อะไรประมาณนี้ หมายถึงว่าเราต้องฟื้นฟูฟาร์มนี้ให้ได้โดยไวในเวลาในในเวลาแบบที่เร็วขึ้นนะคะ เหมือนกับมาบูรณะอะค่ะ ก็นี่คือจะเป็นอาณาเขตนะคะ ความทรงจำเมื่อยังเด็กในสมัยซัมเมอร์ที่ผ่านมานะคะ เกี่ยวกับฟาร์มก็ จำได้ไห อะไรอย่างเงี้ยก็จำได้เขาจะนึกถึงอดีตที่เขาเคยมาอยู่ในฟาร์มนี้มาก่อนนะคะ ก็จริงๆถ้าปล่อยมันก็จะช้านะคะ ถ้ากดเร่งมันก็จะเร็วขึ้นนะคะ ก็กดค้างไว้ไปเลยเพื่อแบบว่าให้มันเร็วขึ้น จ้ะ จริงๆเกมนี้ ถ้าจริงๆน่าจะมีคนชอบที่จะกำลังหาโหลดมาเล่นกันเยอะนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็คงจะที่ที่จะคิดถึงเกมนี้นะคะ แอดมินก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ว่าเคยชอบที่จะเล่นเกมนี้เอามากๆเลยนะคะ ก็ลองหาดาวน์โหลดมาเล่นกันดูนะคะ คลายเครียดด้วยนะคะ แล้วก็ระลึกถึงความหลังไปด้วยเนาะค่ะ แต่ห้ามถามสูตรโกงแอดมินนะคะ แอดมินก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวความทรงจำของเขาที่เขาเคยมาอยู่กับฟาร์มของปู่เขานะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่สมัยก่อนเวลาเล่นเกมเนี้ยก็ต้องไปตามร้านเกมเนาะ แบบว่ามันไม่มีที่อื่นอ่ะ ก็ต้องไปตามร้านเกมหรือมันก็ต้องมีเครื่อง PlayStation อยู่บ้านนะคะ แต่แอดมินขำเนาะ แบบว่าทุกคนต้องมีแบบพกตลับเกมอะ ตลับแผ่นเซฟอะ เป็นของตัวเองนะ สีเทาๆ บางคนแบบว่าก็เป็นสีๆก็ไปหาซื้อกันเนาะ ค่ะ เดี๋ยวแอดมินก็จะพยายาม cast เกมนี้ให้ดูนะคะ เป็นเรื่อยๆว่ามันมีอะไรน่าสนใจนะคะ และสิ่งที่น่าสนใจนั้นทำยังไงให้ได้มันมานะคะ ก็จะพยายาม cast เกมมาให้ดูกันเรื่อยๆ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม ด้วยนะคะ แอดมินก็จะทำออกมาเรื่อยๆค่ะ แต่ตรงนี้มันใช้เวลานิดนึงเริ่มต้นน่ะ แต่ว่ามันก็แค่ครั้งเดียวนะคะ นอกนั้นก็จะง่ายละ ถ้ามันผ่านตรงนี้ไปก็จะไม่ต้องมานั่งรอนานๆ มาดูเรื่องราวตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นการเจอเด็กผู้หญิงคนนึง ซึ่งจุดเด่นของเกมเนี้ยที่ผู้ชายชอบเล่นอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเกมเนี้ยไอ้เจ้าตัวพระเอกเนี่ยมันจะต้องแบบ มีการจีบสาวอ่ะ ตามจีบสาวว่าสาวคนนี้ชอบอะไรต้องหาของไปให้ ซึ่งความสนุกมันก็อาจจะอยู่ตรงที่การจีบหญิงด้วยในส่วนหนึ่งนะคะค่ะ และในเกมนี้มีผู้หญิงให้เลือกก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ว่าผู้หญิงก็จะมีหลายแบบหลายสไตล์ให้คุณเลือกในการจีบนะคะ ว่าชอบแบบไหนนะคะ ก็ส่วนใครที่ชอบเล่นก็ลองหาโหลดดูแล้วก็เล่นแล้วก็ลองเอามาบอกแอดมินกันบ้างนะคะ ว่าเล่นแล้วแล้วเป็นยังไงและชอบที่จะจีบใครหรือว่า สงสัยในบางจุดก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะค่ะ ส่วนลิงก์ในการดาวน์โหลดเดี๋ยวแอดมินจะพยายามวางไว้ที่ข้างใต้คลิปนะคะ ก็ ลองลองดูนะคะ จริงๆแอดมินจะพยายามเร่งนะให้มันให้มันไปก่อน และนี่เด็กผู้หญิงก็จะทวงแบบว่าสัญญาเป็นความสัญญาว่าต้องไม่ลืมเขานะคะ อ่าทีนี้ก็จะมาเริ่มละใกล้ละใกล้ละ อันนี้เขาก็จะแบบว่า เริ่มพูดนะคะเรื่อยๆว่าให้เราเนี่ยทำ เขาเรียกว่าอะไรปรับปรุงให้มันดีขึ้นเนี่ยของฟาร์มของปู่เนี่ยให้ได้ภายในสามปีนั่นเองนะคะค่ะ ว่าให้มันอยู่ในระดับที่แบบว่าคนในหมู่บ้านพอใจภายในสามปีอะค่ะเพราะไม่งั้นมันก็จะมีเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าเราก็จะไม่สามารถเล่นต่อได้นะคะถ้าภายในสามปีของในเกมเนี่ยเราไม่ทำภารกิจแบบว่าให้มันดีขึ้นได้ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ว่านี่เขาจะบอกว่างานฟาร์มเนี่ยมันเป็นงานหนักนะของการเป็นชาวนานะคะเป็นชาวฟาร์มเนี่ยเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ พอเริ่มปุ๊บเนี่ยในวันแรกๆนะคะมันก็จะขึ้นเริ่มในวันที่สองของฤดูใบไม้ผลินะคะในบ้านเราเนี่ยมันก็จะยังเล็กอยู่ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ เนี่ยจะยังเล็กอยู่นะ ก็จะมีกล่องเก็บของมีปฏิทินปฏิทินก็กดดูได้นะคะซึ่งในปฏิทินเนี่ยก็จะมีบอร์ดปีที่เราเล่นนะคะเอ่อตรงตรงจุดนี้นะคะปีที่เราเล่นว่าเป็นปีที่หนึ่งที่เราเริ่มเล่นนะคะแล้วก็เป็นฤดูก็จะบอกว่าอยู่ฤดูไหนนะคะส่วนวงกลมอย่างนี้ก็คือเป็นวันที่เราอยู่ณวันวันนั้นนะคะและอันนี้ หมายถึงว่ามันเป็นวันเทศกาลค่ะเป็นวันสำคัญนะคะเป็นวันสำคัญของในเกมว่ามันเป็นวันอะไรในแต่ละฤดูก็จะมี เทศกาลหรือกิจกรรมให้ทำนั่นเองนะคะในของแต่ละวัน จ้ะก็จะมีทีวีทีวีนี่ก็จะเอ่อบอก เอ่อเขาเรียกว่าอะไรบอกพยากรณ์อากาศนะคะว่าพรุ่งนี้อากาศจะเป็นยังไงอย่างในนี้ก็คือจะบอกว่าพรุ่งนี้จะแดดออกนะคะก็เหมาะ ถ้าฝนตกก็จะแจ้งว่าฝนตกหิมะตกก็จะออกจากบ้านไม่ได้หรือว่ามีพายุอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเรากดไปทางซ้ายนะคะมันก็จะเป็นคลิป รู้สึกว่าทางซ้ายมือเนี่ยถ้าในวันพฤหัสหรือวันอะไรเนี่ยแหละ จะเป็นวันที่เขาสามารถซื้อของสั่งซื้อของทางทีวีได้แต่ว่าตอนนั้นเราต้องมีบ้านก่อนนะคะต่อเติมบ้านก่อนนะคะให้มันมีห้องครัวก่อนค่ะแล้วก็ถ้าด้านด้านซ้ายในวันอังคารจะเป็นเมนู จะมีเมนูทำอาหารอ๋ออ๋อโทษโทษโทษแอดมินเพียละทางด้านซ้ายทุกวันอังคารเนี่ยจะมีรายการ รายการทำอาหาร ซึ่งเขาจะบอกสูตร สูตรอาหารว่าอันนี้เราใช้อะไรส่วนผสมอะไร เราก็สามารถที่เอาไปทำได้ตอนที่เรามีห้องครัวนะคะค่ะ และถ้าเรากดดูแล้วเรากดเลื่อนลง กดเลื่อนลงใช่ไหมคะ กดเลื่อนลงเนี่ย มันจะเป็นการสั่งซื้อของทางออนไลน์ค่ะ ในวันพฤหัสนะคะ สั่งซื้อของได้หนึ่งชิ้นสัปดาห์หนึ่งก็จะสั่งได้หนึ่งครั้ง สั่งยังไง สั่งเราต้องไปที่บ้าน เอ่อ บ้านโรงแรมอะค่ะ ไปสั่งเพื่อไปโทรศัพท์ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ รายละเอียดนะ เพราะมันมีหลายอย่างอะ รายละเอียดก็หลายอย่าง อันนี้เตียงนอน ถ้าเรานอนก็จะข้ามวันไปเลย แล้วก็เป็นการนอนอย่างเดียวก็ได้เพื่อตื่นมา หรือว่าจะนอนแล้วเซฟเกมไว้ก็ได้นะคะ ตรงสมุดเล่มนี้ เราจะออกไปดูข้างนอกกันนะ เดี๋ยวแอดมินขอแจ้งแป๊บนึงนะ เหมือนกับแอดมินกดปุ่มวิ่งเร็วไม่ได้ รอแป๊บนึงนะคะอันนี้ถ้าเรากดสามเหลี่ยมหรือว่าปุ่มข้างบนเนี่ย มันก็จะเป็นกระเป๋าเป้นะคะ ในกระเป๋าเป้ว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็จะได้ใส่ได้ประมาณสองอย่างในกระเป๋า แล้วก็รวม รวมกล่องที่ถือด้วยจะอยู่ทางด้านนี้นะ ก็คือของที่จะอยู่ในมือเรานะคะ เดี๋ยวอันนี้เราเปิดกล่องเครื่องมือนะคะ จะมีเครื่องมืออยู่นะคะ พอเราเปิดกล่องเครื่องมือมาปุ๊บ มันก็จะมีอุปกรณ์ทำครัวเริ่มต้นก่อนนะคะ จะเป็นเหล็กธรรมดานะคะ มีบัวรดน้ำ เราก็จะเริ่มการถางที่ก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอามาทำ เขาเรียกว่าอะไร ปลูก เริ่มปลูกนะคะ มันก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะคะ พอเราออกก็จะมีของอยู่ในกระเป๋าเราแล้วนะคะ เนี่ย พอเรากด เอ่อ มันอยู่ที่ปุ่มบังคับเราด้วยค่ะ ถ้าเรากดปุ๊บ มันก็จะขึ้นของที่เราใส่ไว้ในกระเป๋าออกมานะคะ ค่ะ นี่เราออกไปนอกบ้าน ในวันนี้เราออกไปเราจะเจอ นี่เขาจะพาเราไปเยี่ยมชมหมู่บ้านก่อนนะคะ เขาจะถามว่าให้เราพาไปเยี่ยมชมรอบๆบ้านไหม เราก็จะตอบ yes เพื่อแนะนำสถานที่นะคะ เราจะไปดูว่าในแต่ละอันมีอะไรบ้าง มันจะเนิ่นนานนิดนึงนะคะ เพราะว่าเริ่มต้นแรกเกมก็แบบเนี้ย เขาจะบอกว่าทางนี้ไปฟาร์มม้านะคะ จะมีม้ามีแกะขายนะคะ แล้วก็เป็นฟาร์มไก่ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นบ้านของสาวของเราอยู่คนหนึ่งนะคะ ส่วนบ้านหลังนี้ก็จะเป็นทำแบบว่าพวกตีเหล็กนะคะ แบบว่าอัปเกรด อัพ อัปเกรดแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร พวกค้อนให้มันมีความ แรงมากขึ้นนะคะ อ่า อันนี้เป็นโรงขายไวน์สำคัญนะคะ โรงขายไวน์นี่สำคัญนะคะ ถ้าใครจีบคาเรนนะคะ หนึ่ง หนึ่งสาวของเราเนี่ย เขาชอบไวน์นะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไวน์ราคาแพงมาก ใครลงทุนที่จะจีบคาเรนนี่คือแบบว่าต้องคิดอ่ะ คือไวน์นี่แบบปาไปขวดละสามร้อยอ่ะ อ่ะ ส่วนนี้คือถัดมาจะเป็นห้องสมุดนะคะ ก็เป็นที่อยู่ของสาวเราคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ เป็นบรรณารักษ์อยู่นะคะจ้ะ อันนี้จะเป็นแบบสาวน้อยหวานหวานติ่มติ่มๆนะคะ อันนี้ก็จะทักทักทายกันได้นะคะ อ่า ชื่อแอลเลนนะ ก็จะเป็นการแนะนำด้วยความทำความรู้จักกันนะคะ จ้ะ อ่า ถัดไปจะเป็นบ้านของ ของเขาเองนะคะ นี่ บอกฉันก็อยู่หลังนี้ เขาจะมีเขามีลูกชายอยู่คนหนึ่งนะ ถัดมาจะเป็นที่ซื้อของสำคัญมากเลยซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เราจะซื้อ เมล็ดพันธุ์ ซื้อข้าวปั้นน้ำมัน วัตถุดิบบางอย่างในการทำอาหารเราจะซื้อที่นี่นะคะ ตะกร้า ซื้ออัปเดตกระเป๋าจะอยู่ตรงนี้หมดเลย อันนี้จะเป็นโรงพยาบาลก็จะมีนางพยาบาลอยู่นะคะ เราก็จะสามารถจีบนางพยาบาลคนนี้ได้นะคะ จะอาศัยอยู่ในคลินิก แต่คู่แข่งของเราคนนี้ก็จะเป็นหมอนะคะ หมอก็จะชอบพยาบาลคนนี้อยู่ ต่อไปก็จะเป็นโบสถ์นะคะ ถัดไปจะเป็นโบสถ์นะคะ โบสถ์เราสามารถที่จะไปสารภาพบาปได้ด้วยนะ จริงๆอ่ะ เออ น่าสนใจไหม น่าสนใจไหม ค่ะ ต่อไปถัดมาก็จะเป็นโรงแรมนะคะ นี่เลยที่เราต้องมาใช้โทรศัพท์ที่นี่ เขาจะมีโทรศัพท์นะ เพื่อเอาไว้สั่งของนะคะ ค่ะ แล้วก็มีสาวอยู่เป็นลูกสาวเจ้าของโรงแรมมาอยู่ด้วยคนหนึ่งนะ ชื่อรันนะคะ เราก็สามารถจีบเขาได้เช่นกัน รันนี่เป็นผู้หญิงที่แบบว่าทำอาหารเก่งมาก อ่า ใครชอบผู้หญิงทำอาหารเก่งก็ต้องจีบรันเลยนะคะ จะออกห้าวๆหน่อยแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไร ทำอาหารเก่งอะ ประกวดแข่งทำอาหารนี่คือชีชนะทุกครั้งเลยที่ที่ประกวดแข่ง อันนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรมนะคะ เวลามีเทศกาลอะไรจะมาจัดที่นี่นะคะ ค่ะจากด้านล่างของของกิจกรรมก็จะเป็นหาด เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีนึงนี่ก็จะคร่าวๆแล้วนะคะ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นการพาชมนะคะ อันนี้จะบอกว่าวิธีการดูแผนที่ให้กดสตาร์ทอะไรเงี้ยเป็นการบอกรายละเอียดเบื้องต้นนั่นเองนะ มา เดี๋ยวทีนี้เราจะลุยกันละ พาไปแนะนำนี่หมดไปครึ่งวันนะ อันนี้ก็คือเขาชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะแนะนำตัวว่าเขาเป็นชื่อแซคนะ เขาเป็นผู้ซื้อนะ เพราะของที่เราปลูกในในฟาร์มเราเนี่ย เขาจะมารับไปขายให้เราเป็นเงินนะ เขามีความสำคัญมากเลย ของที่เราหาได้หรือที่เราขายได้ของป่าเรามาใส่ที่เกาะนี้นะคะ แล้วเขาจะมาซื้อมารับซื้อทุกๆห้าโมงเย็นของทุกวันนะ ถ้าเลยห้าโมงไปแล้วเราหย่อนไปแล้ว เขาก็จะมารับซื้ออีกวันหนึ่งแทนนะจ๊ะ ยกเว้นเทศกาลนะที่เขาจะไม่มานะคะ ก็จะไม่มี ได้หมดเลยนะ ขนแกะของป่าหน่อไม้ที่เราเก็บสมุนไพรตามข้างทางที่ขายได้เนี่ยได้มากเลยนะ อันนี้เราก็จะมาเริ่มเริ่มกันแล้วนะ เราเริ่มจากใช้เคียวแบบเขาเรียกว่าอะไร เคียวพื้นที่ก่อน ในการปลูกนะจ๊ะ วันนี้วันจันทร์เราจะมีหมานี่นี่เรามีหมาเห็นปะ เราก็ต้องอุ้มเขานะ เพื่อให้เขารักเรานี่ยังไง เรียกได้ด้วยนะ ถ้าจะไม่ผิด เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย มาสิ อ๋อแต่ว่าต้องมีหัวแน่นะ ต้องเรียกบ่อยๆอ่ะ เพราะว่าหัวใจเขายังไม่ขึ้น เดี๋ยวเข้าสตาร์ทให้ดู นี่แล้วพอเข้าหน้าสตาร์ทนะ จะมีรายละเอียดบอกนะคะ เดี๋ยวนี้ขอใช้คีย์บอร์ดในการชี้นะ แนะนำนิดนึง อ่ะ หน้าแรกนะคะ ของสตาร์ทเนี่ย ก็จะบอกว่าฟาร์มเราเนี่ยใส่สมบูรณ์ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะมีทั้งหมดเต็มร้อยนะคะ มันได้มาจากอะไร มันก็จะได้มาจากการอัปเดตบ้านเรานะคะ ว่า ทุกๆอัปเดตเนี่ยเราจะอัปเดตทั้งหมด ห้า ครั้งนะคะ ครั้งละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ ก็จะได้มานะคะ แล้วก็หมานี่อยู่ตรงนี้ เขาจะมีหัวใจเขานะคะ ทั้งหมด สิบ ดวง ดวงหนึ่ง ดวงหนึ่งเนี่ยก็จะเท่ากับเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะคะ นี่มีผลนะ มันมีผลบอกให้ มีผลมากนะคะ แล้วก็ไก่ที่เราเลี้ยง วัวที่เราเลี้ยง จะมีหัวใจทุก ทุก ทุกตัวเลย เดี๋ยวเราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันนะ เดี๋ยวมาแนะนำทีละขั้นตอนมันเยอะมากอะ่ะ บางทีก็ต้องกระจายไปก่อน เริ่มต้นเนี่ยจะมีเงินติดตัวเนี่ยห้าร้อยบาทนะ จะเอาไว้ทำทุนนะคะ เนี่ยพอเราเก็บได้ก็จะมีเลเวลว่ามีการแจ้งสถิติว่าเราปลูกในสวนเราเนี่ย มันได้อะไรมาบ้างเท่าไหร่ตั้งแต่เราเริ่มเกมมานะคะ ในหน้าต่อไปก็จะเป็นหน้าของคนแคระ คนแคระสำคัญยังไง สามารถที่จะช่วยงานเราในฟาร์มได้นะคะ เอามาช่วยงานแบบเราขี้เกียจรดน้ำผักเนี่ย ก็ไปจ้างมันมา ไปให้ของเขามาอะไรเงี้ย เพื่อให้เขามาช่วยเรานะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการบ่งบอกในรายรับในแต่ละฤดูว่า ในหนึ่งฤดูเนี่ย สามสิบ วันเนี่ยเราใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะคะ หาได้เท่าไหร่ ใช้ไปเท่าไหร่นั่นเองนะ อันนี้ก็จะแสดงถึงว่ายิ่งอุปกรณ์เนี่ยเรายิ่งใช้มากแล้วก็จะยิ่ง up level ได้นะคะ ตอนนี้เราเริ่มต้นเนี่ย เมื่อกี้ฟันไป สองสาม ทีเนี่ยมันขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นปะ ถ้าเราเต็มร้อยเนี่ยเราก็สามารถที่จะอัพเป็น เคียวทองแดงนะคะ พอเป็นเคียวทองแดงเราใช้เคียวทองแดงไปเรื่อยๆเนี่ย พอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะอัพเป็นเคียว เคียวเงินอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งสามารถคุณเนี่ยอัพได้ยังไง ก็เดี๋ยวจะไปบอกอีกทีหนึ่ง มันจะมีแร่ให้ขุดนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราต้องขออนุญาตออกก่อนนะ เนี่ยมันก็จะวิ่งมาหาเรานะ เราก็ต้องจับอุ้มเพื่อให้กำลังใจเขานะคะ เออ นะ ก็กอดอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวอันนี้ไม่แน่ใจว่าร้านนี้เปิดหรือยังนะ นี่ต้นไม้ เห็นต้นไม้นี้ไหม มีความสำคัญนะ ในไร่เราเนี่ย ในฤดูไหนเนี่ย มันจะมีผึ้ง ถ้าเราปลูกดอกไม้เยอะๆเนี่ย มันจะมีผึ้งมาทำรังนะคะ มาทำรังแล้วเราก็จะได้น้ำผึ้งจากรังที่เขามาสร้าง มีบ่อปลานะคะ ตกปลาด้วย มีเบ็ดนะ เราต้องไปขอเบ็ดเขามานะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรงไก่นะ เอ นะเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวแอดมินจะพยายามแคสเกมมาเรื่อยๆ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ เริ่ม เริ่มต้นก็เดี๋ยวใครชอบก็ลอง ลองดูนะคะ หยิบก้อนหินเนี่ยมีประโยชน์นะ บางทีเอามาทำเป็นรั้วได้นะคะ แล้วมันมีความสำคัญในการทำครัวด้วยนะ เพราะว่ามันเอาไปทำเมนูแบบว่ามันอบกับไมโครเวฟอะได้ด้วย จริงๆมีคนรู้น้อยนะเรื่องนี้ แอดมินก็เพิ่งรู้นะ จริงๆ เออ ก็ถ้าใครรู้อะไรก็ลอง ลอง ลองติดตามกันดูนะคะ แล้วลองมาแชร์ประสบการณ์กัน เดี๋ยวครั้งหน้าแอดมินจะมาสาธิตการปลูกผักอะไรเพิ่มเติมแล้วกันนะคะ ก็ยังไงฝากติดตามแอดมิน Meaw Meaw ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย